ตอนที่เราเริ่มทำรายการนะครับมันก็เป็นความคิดว่า บ้านเมืองเนี่ยอยู่ในภาวะซึ่งค่อนข้างที่จะสับสน เราอยากจะมีโอกาสที่จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือต้องยอมรับว่าแต่ละวันเนี่ย เวลาเราให้ข่าว นะครับเราอาจจะให้สัมภาษณ์ผมก็ประมาณดูว่าสิบ สิบห้านาที แต่ว่าข่าวที่ไปออกทางโทรทัศน์อาจจะได้สักไม่แน่ใจว่ากี่วินาที นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์เองก็จะมีการเลือกสรุปประเด็นหลายครั้งก็ อยากจะพูดหนึ่งเรื่องแต่ถูกถามกลับมาสักสิบกว่าเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราคิดว่ามันน่าจะมีช่องทาง ที่จะได้สื่อสารตรงกับประชาชน
จากสถานการณ์ทั้งนอกประเทศและก็ในประเทศเนี่ยนะคะ ต้องถามตรงๆว่าเรามีอะไรให้เราเชื่อมั่นในตัวเราเองเหรอคะ
โอ้ผมคิดว่าสิ่งสิ่งแรกเลยนะครับที่ที่ผมยืนยันได้แล้วก็ผมเชื่อพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย ทราบดีก็คือว่าบ้านเมืองของเรานะครับและคนของเราเนี่ย มีจุดแข็งมากมาย
ก็ตอนที่ได้รับติดต่อก็ยินดีแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เราก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านจะมีรายการ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีใครนึกออกว่ารูปแบบของรายการเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าก็มี อดีตนายกท่านอื่นเคยทำมา แล้วก็จะมีสไตล์เป็นของของแต่ละบุคคลไปนะคะ
ความจริงแล้วก็ไม่ใช่คนแรกนะครับที่จัดรายการในลักษณะนี้ สมัยนายกทักษิณเนี่ยใช้สื่อวิทยุ ต่อมาเนี่ยท่านนายกสุรยุทธ์เนี่ยเป็นนายกท่านแรกที่มาจัดรายการทุกสัปดาห์ นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือท่านนายกสมัครนะครับก็มาเว้นไปในช่วงของท่านนายกสมชาย เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าช่องทางนี้น่าจะเป็นช่องทางที่ จะได้มีโอกาสนะครับรายงานให้ประชาชนทราบว่า เจ็ดวันที่ผ่านมาทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพูดในสิ่งซึ่ง อาจจะไม่ได้สามารถสื่อสารถึงประชาชนโดยตรงในแง่ของการสื่อสารอธิบายเหตุอธิบายผลอธิบายผลต่อสิ่งต่างๆที่เราทำก็นี่เป็นที่มาของของกรอบความคิด ในเรื่องของรายการโดยปกติเนี่ยเวลาทำการเชื่อมโยงอย่างนี้เนี่ย จะไม่ค่อยชอบเพราะมีความรู้สึกว่ามัน มันต่อกันไม่ค่อยติดมันต่อกันไม่สนิท แต่วันนั้นเนี่ยยอมรับว่า ไอ้ความชัดของของของภาพแล้วก็การที่ไม่มี ไอ้ระยะเวลาที่ทิ้งห่างเนี่ย มันน่าตกใจ <laughs> มัน เหมือนนั่งเจออยู่กับทีมงานแล้วก็พิธีกรเลยนะครับซึ่งมันมันมันก็ได้ก็ก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องเรื่องระยะห่างตรงนั้นไป
สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านบรรยากาศที่โคเปนเฮเกนอากาศหนาวไหมครับเนี่ย
อากาศค่อนข้างหนาวนะครับก็น่าจะติดลบเกือบตลอดนะครับแล้วก็มีหิมะตกแต่ว่าไม่ไม่มากนักนะครับแต่ว่าหิมะที่ตกแล้วก็สะสมอยู่ก็พอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านนายกคะเห็นบอกว่าข้างนอกติดลบแต่ว่าข้างในห้องประชุมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนร้อยกว่าประเทศเนี่ยร้อนระอุเลยเหรอคะ
เพราะผมทราบว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยข้อจำกัดเยอะในการทำรายการ นะฮะเพราะว่า ทีมงานเอาไปทั้งหมดก็ไม่ได้บางทีมีกล้องตัวเดียวสองตัว ไฟก็ไม่ <laughs> ไฟก็ไม่ไม่อะไรไม่มีนะฮะระบบเสียงอะไรต่างๆบางทีออกมาเลยก็ คล้ายๆคนดูก็หงุดหงิดแต่ว่าเราก็ต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัด
Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray.
เราก็อยากจะเผยแพร่กิจกรรมของท่านรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับในทุกในทุกระยะนะครับแต่บางครั้งบางคราวในการประชุมต่างประเทศเนี่ยก็มีข้อจำกัดก็คือว่าเราอนุญาตให้ช่างภาพเข้าไปได้ไม่มากพวกผมก็อาสาครับก็อาสาเข้าไปเป็นช่างภาพแทนแล้วก็พยายามเก็บภาพที่ดีๆไว้กับให้กับประชาชนนะครับได้รับทราบก็ เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องซึ่ง เป็นความจำเป็นด้วยแล้วก็เราเองก็รู้สึกว่าจะทำให้ท่านรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ยสื่อสารกับประชาชนได้มากขึ้นและในต่างประเทศนะครับผมก็สังเกตดูว่า ประเทศอื่นๆก็เริ่มทำกันเหมือนกันนะครับก็คือมีผู้ติดตามหรือว่ามีรัฐมนตรีหรือว่ามีคณะทำงานเนี่ยซึ่งเข้าไปเป็นช่างภาพแทนบ้างในบางจังหวะนะครับก็ก็ถือว่าเป็นการทำงานอีกแบบนึงครับซึ่งเป็นช่างภาพจำเป็นนะครับฝีมือคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เทียบกับช่างภาพอาชีพไม่ได้นะครับแต่ว่าก็คงแก้ขัดนะครับคงต้องเรียนรู้กันอีกเยอะครับ ครับผมก็ผมก็เพิ่งเรียนรู้นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ทันสมัยนะครับแล้วก็ขนาดเล็กพกพาได้เราก็เลยนำเอากล้องเหล่านี้เข้ามานะครับมาถ่ายนะครับ